Watching every motion in my foolish lover's game. On this endless ocean, finally lovers know.
หน้าหิมะ มีแสงแดดก็จะสวยงามแบบนี้นะคะทุกคน วันนี้ป้า kwang กับลุงทอมมี่ก็ออกไปเดินออกกำลังกายกันค่ะ รอบหมู่บ้าน 5 กิโลเมตรเช่นเคยค่ะทุกคน บรรยากาศก็ติดลบ 3 องศานะคะวันนี้ ตรงนี้จะเป็นทางเดินค่ะสำหรับเดินรอบหมู่บ้านก็จะมีแม่น้ำปกคลุมด้วยหิมะนะคะ แล้วก็จะมีป่าไม้ที่ใบร่วงหลุดหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อนไม้ที่เขาเอามาตัดแล้วเขาจะไปทำฟืนนะคะ เนี่ยค่ะ รอบหมู่บ้านก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ ตามทางเดินก็จะมีหินกรวดเล็กๆ ทางเทศบาลจะเอามาหว่านไว้ให้นะคะ เพื่อว่าจะไม่ลื่นค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ สวยงามมาก แม่น้ำข้างทางนะคะ อากาศหนาวเหน็บค่ะ -3 องศา แต่ว่าบรรยากาศสวยงาม ปกคลุมด้วยหิมะค่ะ ทางสวีเดนนะคะ ทางใต้จ้ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเดินกันไปรอบๆแบบนี้ออกกำลังกายนะคะ อยู่แต่ในบ้านรู้สึกว่าใจมันหดหู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหิมะค่ะทุกคน ต้องออกมาเดินแบบนี้แหละค่ะ อากาศก็จะสดชื่นหน่อย เราก็ใส่เสื้อผ้าที่มันปกคลุมนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมาก